กรุงเทพ
Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ Morgan มาอยู่ที่นี่ใต้ถุนบ้านแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีคุณแหลมเพื่อนผมอยู่ด้วยครับ คุณแหลมครับ
หนึ่ง
สวัสดีครับผม
คุณแหลมครับ วันนี้เรา
สองสาม
มานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
นั่งดูเขาห่อข้าวสาก
ห่อข้าวสาก
ข้าวสาก
ข้าวสากภาษาอีสาน
ข้าว ข้าวสากข้าวกวนเป็นของเรา
ห่อ
สาก
หนึ่ง
ข้าวสาก
นี่มันคือ
สาก
สากกระเบือนี่แหละข้าวสากคำว่าสากก็เขียน
เรือ
หัวเรา
เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าคำว่าข้าวสากเนี่ยมันก็เป็นภาษาอีสาน
<laughs>
เป็นบุญ
โบราณอืม
วันนี้เราม
บุญีอืม
เป็นบุญข้าว
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวสากเนี่ยกำลังทำให้เราเห็นคุณ
เอ อย่าเมืองย่าเมือง
จ้า
ย่าเมืองนะฮะ แล้วก็ท่านนี้
โนแจ๋ว
หนูแจ๋ว
ค่ะ
อ่า นี่ แล้วมันมีอะไรบ้างในข้าวสากนี้ที่เราดูนะฮะ นี่มีมีผลไม้
มีผลไม้ผักผลไม้ต่างๆอย่างละสิบชิ้น
ผลไม้ ค่ะ ขนมถึงเข้าใจ
ใส่ไปแต่ละห่อก็มีผักผลไม้ที่มีในชุมชนใน
คือ
จ้า
หมู่บ้านที่มีที่เรามี
อะไรก็ อะไรก็ได้เหรอ
จ้า
อะไรก็ได้
จ้า
อ๋อมีปลาด้วย
จ้า
ปลา
อ่ะมันไปรวมกันอยู่ในนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ข้าวปลาอาหารให้มันสมบูรณ์
ข้าวปลาอาหาร
อ๋อ
สี่
มีอะไร
เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะไปวัด
ไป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 วัดหมายถึงว่าคนอีสานเนี่ย
ครับ
จะเอาเถ้าอัฐิของคนที่ตายไปแล้วเนี่ย
อืม
ไปใส่ธาตุ
ครับอ่า
ที่วัด
ครับ
แล้วก็จะไปก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนว่าคนที่ตายไปแล้วยังไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็จะไปไปอุทิศส่วนกุศลให้เป็นเป็นโปรยทานโปรยอะไรให้เปรตให้อะไรไปด้วยประมาณนั้นให้
อืม อ่าเหมือน เหมือนทำบุญไปด้วย
ไปด้วย
ก็ลักษณะก็คือคล้ายๆกับทางปากใต้ ตอนนี้ก็คือวันศาสตร์เดือนสิบ
บุญเดือนสิบ
บุญเดือนสิบของ
ความหมายน่าจะน่าจะใกล้เคียงกันเรื่องเดียวกัน
มาเรามาเจ้า
ประมาณนั้น
ศาสนาพุทธเหมือนกัน
อืม ครับก็ช่วงเวลานี้ด้วยนะ
อืม
เขาก็นี่
แต่วิธีการอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องที่
อันนี้คือช่วงวันที่ก็ก็นับเป็นอะไรนะเป็น
ข้าว
สิบห้าค่ำเดือนสิบ
สิบห้าค่ำเดือนสิบ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเดือนเต็มดวง
ถ้าอืม ทีนี้เราก็จะนำอาหารเหล่านี้
เก้า
ไป
ไปวัดนะ
ไปวัดไป
ข้าว
เอามีข้าวข้าวเหนียว
อันนี้ห่อห่อข้าวก็จะไปไป
ข้าว
อันนี้ผมเห็นมีกล้วย มี
ข้าวมีปลา
อ่าอ่า
แก้วมังกรมีอะไร
มีกล้วย
คือมีอะไรก็ใส่ลงไปรวมกัน
ใส่ลงใส่ทั้งหมด
อืมอันนี้ก็จะไม่ได้ไม่ได้ไปประเคนให้พระหรอกไม่ได้ให้
ก็นั้นใส่เราไป
อ๋อ
พระแต่ว่าจะไปที่ อุทิศส่วนกุศลให้ให้ให้คนที่ตายไปแล้วให้เปรตให้อะไรที่วิญญาณยังล่องลอยอยู่อะไรเงี้ย
คนทำให้แล้ว
อ๋อ
ให้มารับไปส่วนบุญอะไรไป
ไม่ได้มาขัด
ครับครับ
ตามความเชื่อนะ
แล้ว อันนี้ห่อยามา
อืม
มียา
ยาสูบ
ข้าวหมากคำ
อ๋อ
ยาเส้นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะห่อมาใช่ไหมฮะ
จะห่อ
อันนี้ก็คือเป็น
ไปเจียวนี่มาขัด
เป็น เป็นหมาก เป็นบุหรี่ใช่ไหมฮะ
เป็นหมากเป็น
เป็น
อ่า
นี่ฮะ
เป็นหมากเป็นบุหรี่
ยาเส้นเป็นหมากเออเป็น
ยาเส้น อ่า
คำหมากอ่ะมันก็จะมี
ข้าวหมาก
อ๋อ
คูณใช่ไหม
อะไรนะมี อ๋อนี่ไงคุณผู้ชม
เออ
ยาสีฟัน
มียาเส้น
สีเสียดอะไรเนี่ยหลายอย่างอยู่นะ
แล้วก็นี่เราเราก็จะห่อไว้
ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
ห่อแล้ว
อ่า
ใส่แบบนี้งัดงัดเข้าใจ
จบกัน
ตัวนี้ใส่เข้าไป
เออนี่ฮะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ที่สำคัญคือการใส่ลงไปเนี่ยเดือนสิบก็ใส่
ใส่สิบ
สิบ
สิบชิ้นคือหั่นเนาะให้ได้สิบชิ้น
ชิ้น
อืม ทำเฉพาะช่วงเดือนนี้ไหมฮะทำเฉพาะช่วงเดือนนี้ไหม
เอาจะเฝ้าจะเฝ้า มาคัดตัวนี้ก่อน
ใช่
ช่วงช่วงอื่นไม่ทำ
ไม่ทำช่วงก่อนนั้นนี่ก็เป็นห่อข้าวน้อย
ช่วงหั่นเพชรละเด้ ผาดับดินผาดับดิน
ข้าวประดับดิน
ก็เป็นอีกประเพณีหนึ่งอีก
จ้า
ก็ก็เป็นอีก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 งานหนึ่ง
อืมครับ
ไปสักตีสอง
ข้าวประดับดิน
ก็ได้
โอ้โห
ตีสอง ตีสองตีสาม
อืม
ไปวัด
เอาไปวัด
จ้า
เอาไปวัด
นี่นะคุณผู้ชม
จ้า
นี่เสร็จแล้วหนึ่งห่อ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเหรอ
เขาเรียกว่าข้าวสาก
จ้าข้าวสาก
ข้าวสาก
ข้าวสากแล้วเราก็เอาไปที่วัดไปไปรวมรวมกันหลายหลายหลายคนใช่ไหมก็ไป
ก็ไปเกือบทุกหลังคา
โมทนาทานก่อน
ไปรวมกันแล้วก็ให้พระก็
ก็ไม่ไม่ไม่ได้รวม ก็ต่างคนต่างไปเลยแต่ว่าไปพร้อมๆกันมันก็เลย
อ๋อ
ไปนโมทนาก่อน
เป็น เอ่อ อมุอนุโมทนา
อนุโมทนาอย่างนี้ใช่ไหมเอ่อทางปากใต้เนี่ยเขาจะ
อันเด็กย่อกับตาขึ้น
ไปรวมกันแล้วก็ไปชิงเปรตอ่ะเหมือนเอา ผลหมากรากไม้ไปอาหารต่างๆไป
อืม
โอ
กองไว้แล้วก็มีการชิงเปรตก็คือ
้ โอ้
ไปแย่งกันอ่าเหมือนกับว่าพวกเปรตมาอะไรอย่างเงี้ย
แย่งกัน เออเออเออ
แต่ให้ลูกหลานไปแย่งกันเพื่อที่จะเหมือน
อืม
เสร็จแล้วก็
ว่าได้ได้บุญอ่ะ
อ่า
นี่ครับ โอ้เราทำเยอะเลยนะฮะ
สิบชิ้น
สิบห่อ๋
อ อสิบห่อแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน
จ้า
อืมคำหมาก
บุหรี่นะยาสูบก็คือก็เรียกยาสูบมีหมาก
จ้า ถวายพระ
อ่า
นี่ฮะ
ตรงนี้ถวายพระ
คำหมาก
นี่อ๋อนี่ถวายพระ
อ่า
อืม
ในในห่อนี้เนี่ยไม่เราไม่ได้ไปถวายพระเราเอาไป
อันนี้นี่นี่นี่ตัว
ร่วม
ไอ้
นี้
ที่วัด
สิใส่อันสิใส่ให้พระซุ่มที่นั่งกินนั่งอยาก
จะไปถวายพระ มันบอก ไม่ใช่เมืองตัวนี้บอกถวายพระ
นั่งกินนั่งอยาก
อืม
ถวายพระก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ขนมขนม
ก็ก็ก็แยกกัน
เป็นข้าวเป็นจิบข้าวเป็น
อันนี้เป็นประเพณีที่ทำมา
ทุกปี
ทุกปียาวนาน
ยาวนานก็จำความได้
โบราณกาลเลยอืม แล้วนี่
ก็จำความได้ก็เห็นมาตลอด
<laughs> คือ
อืม
นี่มันคือมะเขือยักษ์คุณผู้ชม ผมไม่เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้เอา
ใหญ่กว่านี้ก็มี
เดี๋ยวเอาไปลูกหนึ่งนี่ <laughs> กินคนกินอิ่มเลย
เคยเคยปลูกได้ลูกขนาดนี้
เหรอฮะ
ที่สวน
ไอ้นี่มันเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย รู้ไหมคุณแหลม
โอ้มัน ไม่ไม่รู้เหมือนกันที่เขาเรียก
เออ
แต่ว่าเราก็มองดูเป็นมะเขือลายคางคกอะไรแต่ว่ามันมันใหญ่
อ๋อประมาณนั้นนะคล้ายๆกันคกโอ้โหคุณผู้ชมมาที่นี่เนี่ยมีแต่เรื่อง Amazing นะ
ผมผมจบสัตว์
อ๋อ
ผมจบสัตว์
จบสัตว์มา <laughs> มายุ่งเรื่องมะเขือ
ยุ่งเลยมะเขือ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เราตามคุณย่าไปที่วัดนะไปดูว่าเขาทำกันยังไงด้วยนะครับประเพณีนี้นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราตามไปดีกว่า
ไปเด้อ
นะครับไปตามไป คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่เจริญศิลป์นะครับ จังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านม่วง ตำบลห้วยหลัวนะครับ ด้านหลังของผมนะฮะวิหารหลวงพ่อโชคดี ส่วนด้านนี้ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี้คือเขากำลังทำพิธีนะครับ ก็คือประเพณีข้าวสาก นะครับ ก็เหมือน เอ่อทางใต้ก็คือวันศาสตร์เดือนสิบนั่นเองนะครับ คือการทำบุญเดือนสิบนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านที่ห่อข้าวสากมาแล้วนะครับ หรือข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับ ก็นำมาทั้งถวายพระทั้งบางส่วนที่นำมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือพวกผีพวกเปรตต่างๆนะครับ เนี่ยฮะก็ตอนนี้คือทำพิธีกรรมอยู่ใน ศาลาการประเรียนเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับ
แม่สังวานเครือชา แม่ละมุดจันทง นางพรทิพย์เนตรศิริ